ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแบงค์ บุญกวี พามาดูทีมงานโซน บ้านพายุ กันหน่อยนะครับ ใช้โคมุสุ พี ซี สองร้อย ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรนะ สองร้อย แอล เฮ้ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ แอล นะครับ นี่โคโมสุ พูดผิด ขึ้นแล้วครับบืนบ่อ กับ น่าจะเป็นล็อกกี้นะ โอ้ ทาง ไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะครับ ขุดสระครับขยายสระ ดินเหนียวครับดินเหนียว เป็นก้อนเลยครับ ดินแบบนี้รถไถดันยากครับ โคโมสุ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ ขีด แอล เนี่ย เออ ไหวไหม ขุดบ่อ น่าจะเกือบเกือบ หนึ่งไร่ ดูจากหลักแดนที่เขาปักไว้นะครับ ไปนู่นไปนู่นแล้วก็น่าจะนู่นนู่น ดูเหมือน เปลี่ยนปั๊มมาใหม่เปลี่ยนปั๊มเปลี่ยนโบ ให้ชมการทำงานนะครับ ของเจ้าโคโมสุ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ แอล control เป็น control ชกมวยชกมวย ไม่รู้ว่ารุ่นนี้มันมี ไม่รู้ว่า control ตัวนี้มีกี่รุ่นนะครับ ผ่านมาเจอก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน ลงต่อไม่ได้แล้วครับข้างล่างน้ำ ถ้าไม่สูบออก อ่า ยังเหรอ แถมแถมอีกนิดนึงอีกนิดนึง ไป เอาไปแล้วครับ ทางก็จะน่วมๆหน่อยนะก่อนจะขึ้น ไหวไหมไหวไหมโอ้ต่อครับได้ครับ เจ้าล็อกกี้ สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอสวัสดีครับ